ลงแต่คลิปลงทุเรียนไรก็ย้านเพื่อนๆเพิ่นว่าโอ้ยแม่มอนลงแต่คลิปลงทุเรียน เพิ่นว่าเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งกันไปคิดฮอดคิดถึง อันนี้คือกันแหละซ้ำเก็บพริกก็ลงคลิป <laughs> เก็บพริกก็ลงคลิป <laughs> เก็บพริกก็ลงอันนี้เด้นี่ ก็ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าแม่มอนเฮ็ดอิหยังบ่ได้ลงคลิปอิหยังเนาะว่า เก็บพริกมื้อนี้ ไปสวน ก็ มอนก็จะไปสวนแหน่ สวนแล้วก็เก็บพริกก็เท่านี้แหละเนาะพี่น้องชีวิตประจำวันแม่มอนก็บ่มีหยังเฮ็ด ไปสวนไปเล็กๆน้อยๆแล้วก็มา อันก็จักว่าไปเล็กๆน้อยๆแล้วมาเพราะว่า บ่ายอัน2:30ก็ไปรับหลาน มาแต่โรงเรียน แล้วก็บ่าย4 โมงอีก ไปรับลูกชายอีก มาแต่โรงเรียนแบบนี้รับน้องก้า น้องก้าก็เลิก4 โมงแบบนี้น้องนิ้งก็เลิกอยู่อัน2:30แบบนี้แม่มอนก็วุ่นวายไปแบบ นี้แหละ ไปรับคนนั้นไปรับคนนี้ ก็เวลากินไปเลยเด้บ่พอสิได้ไปไส ไปไสเฮิงๆก็บ่ได้ คราวเดียวหนึ่งคือในนี่แหละเนี่ยเที่ยงบ่แม่นบ่ายโมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ มันนี่วันอันคานเนาะพี่น้องมื้อนี้วันคาน วันคาน นี่ก็เที่ยงเลยเด้นี่ เที่ยงแล้วจักหน่อยก็บ่าย 2ก็ไปรับคนนั้นอีกมานี่ สิว่าแนวใดวนเปลี่ยนกันไป ไปไสก็พอสิได้ไปแหล้ว โอ้ยพริกมันกระดิกกระโดดแต่ว่าอันนี้เก็บไปบ่มาเลยได้นี่ เขาเจ้าบอกว่าปูผาบ่ได้ยินเขาว่าคันอยากง่ายแม่มอนว่าปูผาลงเลยค่ะ เขาว่าตั้งไกลหั่นตัดตับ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 โลดเขาว่าแม่มอนเพราะว่ามันซ่าบ่ทอเอามือแม่มอนว่าถนัดเนาะแล้วแต่คนถนัดเนาะ แม่มอนว่าเอาแบบนี้แหละง่ายกว่า ว่า บางคนเพิ่นว่าปูผาลงเลยว่าปูผาลงทั้งหลุมเลย จะเอาตั้งไกลหั่นตัดปั๊บปั๊บปั๊บโลดเขาเจ้าว่าแม่มอนเฮ็ดเบิ่งเลย มื้อเช้านี่ ปูผาลงไปแม่มอนก็ตัด จับตัดตัดไป ตัดฮอดต้นมัน <laughs> จับฮอดต้นมันบ่เฮาบ่ถนัดเนาะเพิ่นก็สิเก็บ เพิ่นก็อาจสิเก็บพริกบ่อยเนาะ เพิ่นก็อาจสิปลูกบักพริกหลายเพิ่นก็สิเก็บแนวนั้นแหละเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนั้นแหละ ปูผาลงแล้วเก็บเก็บเก็บตัดตัดมันน่ะก็สิเพิ่นก็สิไวเนาะเพิ่นถนัด เฮาผัดบ่ถนัดเด้ นี่แหละ เก็บแบบนี้แหละ ดึงเอาแบบนี้แหละ ดึงเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีวิธีไวกว่านี้บ่พี่น้อง ตะกี้แม่ม่อนจ้างเขาเก็บ บักพริก10กว่าต้นนั่นนี่แหละพี่ม่อนก็จ้าง ซ้ำว่าจ้างเขาแหละบ่แม่นจ้างแม่คันสิเว้าจ้างมันก็บ่แม่น แบบว่าอันขายปันกัน สมมุติว่าโลละ100นี่ ขายได้300ค่ะ ปันกันคนละ50 ปันกัน100คน150แม่มอนก็บ่มีเวลาได้เก็บเนาะ ก็ดีกว่าถิ่มก็เลยบอกเขาเจ้ามาเก็บปันกันว่ะ อันนี้เก็บคนเดียวบัดนี้ เก็บคนเดียวขึ้นนี่ได้นี่ได้3 กิโลก็ได้300ก็บ่ได้แบ่งไผเนาะเก็บเอง คันแบ่งหมู่ก็ปันกันนะพริกเก็บพริกลำบากสิได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิโลหนึ่งบ่ได้แม่นง่ายๆได้เก็บพริกได้ เพิ่นผู้อันมีสวนเพิ่นเคยเก็บก็คือสิว่าไวเด้เนาะพริกลำโลนี่เพิ่นก็สิว่าแป๊บเดียวแม่ม่อนว่าเหิงได้เบิ่งกว่านี่ดิ เก็บบ่แม่นได้ชั่วโมงบ่ยังเก่งก็โลกว่านี่นี่เด้ เต็มกะมังนะเต็มกะมังประมาณโลกว่านี่แหละ กะมังนี่ครึ่งหนึ่งกะมังนี่ครึ่งหนึ่ง ประมาณโลกว่าเนี่ยบ่ฮอดดอก2 โลเบิ่ง เก็บพู้นแหละ จักหน่อยก็แล้ว จั่งสิอันนั้น โอ้ย ยืนเก็บก็เจ็บแอว นั่งเก็บผัดว่าซ่า คนเฮานี่เนาะ พริก เผ็ดก็กิน ยิ่งเผ็ดก็ยิ่งแซ่บเพิ่นว่าซั่น ฟังลูกแก้วเพิ่นมาเมื่อกี้นี่ว่าซื้อพริกแม่ก็ฮ้ายเพิ่น <laughs> เพิ่นซื้อพริกว่าอู้ยซื้ออิหยังพริกเฮือนแม่บักหลายๆนี่ พริกบักหลายๆนี่ว่าซั่น ซื้อหวาย มามื้อนั้นก็ คิดว่าเพิ่นสิมาเนาะ แม่ม่อนก็ซื้อหวายมา100บัดนั้นเพิ่นบ่จักนางก้อยไปตัดมา นางก้อยเพิ่นก็เข้าสวนลูกสาว ลูกสาวเข้าสวนว่าผัวเพิ่นตัดมาอีก แม่ม่อนก็ปอกไว้ในตู้เย็นค่ะ ปอกไว้แกงแล้วก็บ่มีผู้กินแกงกินคนเดียวหวาย กินบ่เบิดก็แกะไว้ใส่ในกล่องว่าสิบอกแก้วมื้อใดก็บ่ได้บอก หวายนี่สิเฮ็ดแนวใดสิผากไปได้บ่แนวใด หวายในกล่องเดี๋ยวสิโทรถามเพิ่น สิโทรถามเพิ่นว่าหวายแม่เอามานี่สิเฮ็ดแนวใดน้องเพิ่นเอามา แม่ม่อนก็บ่จักว่านางก้อยสิเอามาซื้อ100ซื้อหวายบ่ได้นางก้อยเพราะว่าตัดมาบักหลายๆนี่เพิ่นเข้าสวนทุเรียนเพิ่น ผัวเพิ่นก็ตัดมาคิดว่าอันพี่แก้วสิมาว่ะ อ้าเฮาเลยเข้าสวนนี่แม่เอ้ยว่ะ เฮาเลยไปเอาหวายกับพ่อไอ้มินว่ะ ตัดหวายมาได้อยู่ประมาณ20กว่าอันได้20กว่ายอดแล้วมีแต่ยอดบักใหญ่นี่ คิดว่าอันแก้วเพิ่นสิมา แม่ก็เลยสั่งซื้อนำอันเบาเล่ ซื้อนำเบาเล่หั้น100เพิ่นก็มาให้บักหลายๆหนึ่งเพิ่นก็บ่อยากได้เงินดอก แม่ม่อนว่าเอาไปเอาไปว่ะ ลูกสาวสิกินว่ะ บัดคราวหนึ่งเพิ่นว่าเห็นลูกสาวเอามาอีกอ้าโธ่ว่ะเทิงซื้อเทิงอัน ลูกสาวไปหาเนาะมา แต่ว่าปอกแล้วก็เต็มกล่องเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ ปอกไว้ บ่ได้กินมัน กินแกงแล้วเพิ่นว่ากินคนเดียวกินบ่แซ่บ แก้วมาเพิ่นว่าเพิ่นปอกเพิ่นกินโลดพี่น้องเอ้ย ลูกสาวแก้วเพิ่นปอกแล้วเพิ่นกินเลยได้หวายนะ ป้ากินจิ้มน้ำพริกโลดเพิ่นกินเว้ยแม่ม่อนกินบ่ได้เด้อแม่ ขม กินบ่ไหว เพิ่นว่าโซะนั่นน่ะเพิ่นว่ากินลองเบิ่งแม่ตอนนั้นแก้วเพิ่นมาน่ะกินลองเบิ่งบ่ขมบ่ขมเพิ่นว่า แม่ม่อนก็เลยหักกินซะหน่อยหนึ่ง ก็ขมนั่นล่ะ ขมนิดๆหน่อยๆหรือแนวใดก็บ่ฮู้ กินไอ้เคี่ยวยำเคี่ยวกลืนมันก็เลยบ่ฮู้จัก แก้วเพิ่นสิยำกินเบิดตั้งเท่าใดอันนะพี่น้อง เพิ่นมักเนาะแม่ม่อนก็บ่ค่อยมักปานนั้น มักอยู่แต่กินดิบบ่ได้ป้าฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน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 โอ้ย กว่าพริกอะยังหลายก็ได้แท้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อวยมาทางพี่มากว่าเพื่อ โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังหลายนี่กกอันนั้น มาอีหยังว่าอันนี้ แคแดง ม่อนหักถิ่มดอกแคแดง กว่าพริกค่ะเบิ่งแต่พริกเนาะพี่น้อง มาเก็บพริกซอยแม่ม่อนนี่เด้อ มาเป็นกำลังใจให้คนเก็บพริกตากแดดแน่ ตากแดดอยู่นี่เก็บพริกนี่ เพื่อไล่ไข้ออกอยู่นี่ ไป โอ้โซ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 บ่ไหวตากแดดพี่น้องเอ้ย ตากแดดบ่ไหวโอ้ ต้นมะนาวกับมะนาวก็หลายหลาย หน้าแดงจึ่งครึ่งบัดนี้บ่กว่านี้ ตากแดดเนาะเฮ็ดได้ได้บ่พริกป้าพริกหยังปุ๊ ปุ๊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 พริกแม่ม่อนปุ๊ ปุ๊ปุ๊ต้นพริกปุ๊ปุ๊ ต้นพริก20กว่าต้นเฮาเฮ็ดได้ได้ดกแท้ๆนะ โอ้ย ฮ้อนๆเข้าห่มก่อนพี่น้องไป โอ้ยฮ้อน โอ้ยฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ๆอ้าตุ๊ เหงื่อออกมาจากปุ๊บฮ้อน ฮ้อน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  ฮ้อนหลาย โอ้ยฮ้อนคัก ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย โอ้ยฮ้อนมา เหงื่อย้อยตกปกปกปกตัวนี่เลย เอา กระซ้ำน้ำให้นี่ซ้ำพริก นี่ พริก
เฮ้ย 2:30แล้ว
2:30แล้วเหรอ
เออ
เอานั่นน่ะถึงเวลาแล้ว เวลาไปรับหลานก่อนนี่แหละจังว่าขึ้นมาจะไปรับไอ้นี่เก็บพริกยังบ่แล้วว่าจะเก็บให้มันแล้ว เริ่มบ่แล้วไปรับหลานก่อนพี่น้อง โอ้ยฮ้อน โอ้ยคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนหลายจนปากพาว <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบาย